ช้อน อันนี้ช้อนมาทางนี้ โอ้ จุ่มเลย มานะครับพี่น้อง FC อยู่ประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้อง ซื้อเข้ามานะพี่น้องไปที่มันเขกมาเป็นน้ำยากะทิ เอ่อเนื้อปลาก็ใส่ลูกชิ้นมีลูกชิ้นสองลูกนะพี่น้องชุดละ ชุดละห้าสิบนะพี่น้องซื้อมาชุดหนึ่งนะพี่น้อง เยอะเหมือนกันนะพี่น้องโอ้โห ผักผักเขาก็มีเนี่ยประกาศเป็นของเรานะครับพี่น้องของเขาเราหยิบมาเลยนะพี่น้องให้หยิบเราก็หยิบแต่แต่เนี่ยของเราอันนี้เนี่ยอันนี้ อันนี้ของเรานะเอ่อมะระขี้นกของเราพี่น้องผักกาดขาวของเรานอกนั้นของเขาหมดเลย อันนี้ก็ ใบแมงลักผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผักชีผักชีอะไรผักชีลาวเหรอพี่น้องนี่นี่ใช่ไหมเออผักชีลาวผักชีอะไรไม่รู้เลยพี่น้องนี่ไม่รู้จักชื่อมันผักชีลาวเลยเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าผักชีลาวเรียกตามเขาเลยเออ นี่พี่น้องมีเท่านี้แหละ แล้วอันผักเขาก็มีนี่มีมีมะระด้วยนะพี่น้องมะระไอ้ลูกใหญ่เขาหั่นนะพี่น้องนะ มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานขนมจีนกันนะคะ คนก่อนนะครับพี่น้องโห ไม่ธรรมดาพี่น้องดูสิ ยังไม่ได้ชิมแล้วเป็นไงพี่น้องนี่เต็มถาดเลยนะ เด้อพี่น้อง โอ้ยทานอันนี้คือ อันนี้เลิกงานแล้วพี่น้องสี่โมงเลยนะอันนี้คือ รอบเดียวจบได้พี่น้องไม่ทานแล้ว อืม แล้วก็ไม่ทานแล้วพี่น้องแล้วก็โหเยอะมากพี่น้องไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่านี่โอ้โหพี่น้องเบิ้งเด้อ <laughs> เต็มถาด <laughs> อุ้ยหกถาด <laughs> อันนี้กระดาษ เต็มถาดเลยพี่น้องยังไม่ได้ชิมนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อน ขอชิมน้ำน้ำก่อนนะพี่น้องเป็นไง ใส่น้ำปลาหน่อยนะพี่น้องพริกป่นมาโรยหน่อยนะมันไม่เผ็ด น้ำปลาพริกป่นมาโรยนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวมัน ปลิวเต็มบ้านเลยมาทีนี้เด้อโอ้โหแล้วก็มีกล้วยนะพี่น้องกล้วยกล้วยกล้วย กล้วยหอมพี่น้องซื้อมาพี่น้องนะ ครึ่งหวีพี่น้องครึ่งหวีห้าสิบบาทสวยๆเลยพี่น้องกำลังสุกงามๆเลยนะเอามาโชว์พี่น้องด้วย นี่ค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่นนิดนึงให้มันแบบเผ็ดๆหน่อยๆเท่านี้พอพี่น้องนี่พอละพริกป่นเจ้านี่หอมหอมนะพี่น้อง อืม หอมมากแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เทใส่ช้อนก่อนเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวก่อนเทใส่นี่ก่อนพี่น้องนี่ เท่านี้พี่น้องช้อนหนึ่ง โรยแล้วก็ค่อยคนนะพี่น้องเท่านี้พอ เดี๋ยวมันสิเค็มกินบ่ได้ เปิดเดี๋ยวคนก่อนค่อยเปิดพัดลม นี่พี่น้องโอ้โหบักเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นะ คนก่อนพี่น้องคนก่อน โอ้เต็มถาดพี่น้อง ถาด น้ำยากะทิ เนื้อปลา มีลูกชิ้นสองลูกนะพี่น้องก็มีเลือดหมูสองชิ้น <laughs> ทานนะพี่น้องซื้อเข้ามานะพี่น้อง ก็ตำเนื้อปลาใส่นั่นแหละพี่น้องโอเคอยู่นะ <laughs> ดีไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวก่อนคนก่อนนะพี่น้องกินมันจืดจืดนะพี่น้องเอ้ย ขนมจีนมาแล้วชอบใจขนมจีนนี่โอ้ยมันกระเด็นกระโดนนะพี่น้อง อ่ะทีนี้เราใส่แล้วชิมใหม่นะพี่น้องทีนี้ เดี๋ยวเราจะชิมใหม่กัน มันมืดมืดสว่างๆนะไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้อ่ะเปิดแฟลชซะเลยเอ้า ทีนี้ชิมกันนะพี่น้องมันเป็นยังไง เต็มถาดทานถามมันจะทานหมดเลยนะทานไปเรื่อยพี่น้อง เพราะเราไม่ทานข้าวแล้วมื้อนี้ ชิมก่อนนะพี่น้องเป็นยังไง มันก็ได้เท่านี้เลยพี่น้องไม่อร่อยกันนี้แล้ว อืม มาเด้อพี่น้องเด้อประเทศต่างประเทศพี่น้องกินขนมจีนกันเด้อ นะ อืม ใบแมงลักพี่น้องม้วนนี่เลยนี่ อืม ม้วนเลยพี่น้อง อืม ก็จะได้พี่น้อง ลูกชิ้นสองลูก น้องท่านใดที่มามาแล้ว ตอบช้าขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อแต่ตามเป็นส่งจดหมายไว้นะพี่น้องนะ ท่านใดที่มามาแล้วก็ตามแต่ว่ามันบางบางช่องก็ไม่หายหรอกพี่น้อง ก็ทิ้งจดหมายไว้นะพี่น้องถ้ามันหายก็สามสิบวันทีตามไปใหม่นะพี่น้องนะ อืม แบบ จานใส่ของ ก็ถือว่าทำใช้ได้นะพี่น้อง เอาละ หมดเลยพี่น้องนี่ กับเขาของเรานะพี่น้อง อืมนี่เปิดพัดลมเลย ขาดขาว อืมแซ่บๆพี่น้อง มะระด้วยพี่น้องทำมะระเยอะดีนะพี่น้อง พวกนี้มันดีนะ ถ้าพวกคนเป็นเบาหวานทานยิ่งดีนะพี่น้องอันนี้ นี่ถั่วพลูด้วยพี่น้องนี่ ถั่วพลู โอ้โห my god <laughs> ดูนะพี่น้อง เส้นไม่น่าทานนะพี่น้อง อืม อืม แล้วลูกอ่อนนะพี่น้อง สับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็สว่างอืมว่าอะไรพี่น้อง เดี๋ยว ไป ก็ไม่สว่างเลย นี่ เยี่ยมเลยพี่น้อง ไฟกับพอไฟเนาะพี่น้องเนาะ เสียงพัดลมบ่พี่น้อง หันหนีหน่อยหนึ่ง เสียงพัดลมมันแรง อืม พี่นก สว่างหรือเปล่าพี่น้อง อืม โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง <laughs> แซ่บๆนะพี่น้อง อืมโต๊ะ ให้แมงละอร่อยพี่น้อง ผักอีตูผักอีตูอืม ไม่รู้พี่น้องมองมองเห็นแล้วพี่น้องเนาะ มันเป็นมืดๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ถ้าจะมัวไม่ได้เช็ดพี่น้อง แซ่บๆหลาย กล้วยลูกใหญ่ใหญ่นะพี่น้อง นี่เรา เขาให้มาหน่อยเดียว ม้วนอย่างนี้นะพี่น้อง ม้วนหมดเลย อืม มะระลูกใหญ่ ของเขาแหละเนี่ยมีนั่นด้วยถั่วพลูด้วย ช่วยมองไม่เห็นว่าพี่น้อง ตัวนี้ก็บังผักอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดตัวพี่น้อง ใส่พริกป่นนิดเดียวเอง คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้นะพี่น้อง ไม่ได้ใส่เยอะเลยนะเผ็ด พริกเจ้านี่เผ็ดจริงหอมด้วย เลือดหมู เขาตำเนื้อปลาข้นเหมือนกันนะพี่น้องโอเคอยู่นะ อืม กล้วยนี้ลูกไม่สวย อืม อืม แต่พวกนี้สวยนี่ นี่ กำลังกำลังทานเลยนะพี่น้อง ลูกสวยๆแบ่งไหว้พระด้วยนะพี่น้อง ใหญ่หวีใหญ่นะพี่น้อง หวีใหญ่เลย ช่วงนี้ฝนตกกรุงเทพฝนตกอากาศเย็นดีพี่น้อง นั่งดูพี่น้อง เอฟ ซี พอกับบ้านเรานะพี่น้อง เอฟ ซี เวียดนามนะพี่น้อง น้ำท่วมโอ้บ้านลอยไปเลยพี่น้องเอ้ยพอกับบ้านเราเลย น้ำท่วมนี่น่ากลัวนะพี่น้องเนาะ ทานไปด้วยคุยกันไปด้วยนะพี่น้อง ผักไอตู่นี่มันหอมนะพี่น้องเนาะ พออิ่มแล้วพี่น้องกินมาเบิดดอก ไว้เล็มที่หลังนะพี่น้อง จะไว้เล็มหลังใหม่ อืม โอ้โหโคตรเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด แมนเผ็ดธรรมดาด้วยพี่น้อง อย่างแรง เดี๋ยว ทานกล้วยมาพี่น้องทานกล้วยสุกหน่อยนี่ลองลองดูนะพี่น้องลองดูนะ เอาลูกนี้พี่น้องลองลองดูสิครึ่งหนึ่งอะ นี่ เดี๋ยว มันสุกดูคิดว่ามันสุกไหม โอ้กำลังทานเลยพี่น้อง นี่ให้พี่น้องดู นี่ กำลังทานนะครึ่งเดียวเพราะลูกมันใหญ่พี่น้อง อืม หวานพี่น้องหวาน หวานพี่น้องบางคนอาจจะชอบสุกอันนี้ก็ได้พี่น้อง ถ้ามันก็สุกมากเลยพี่น้องอันนี้ ทานแก้เผ็ดน้องขนมจีนไม่ไหวละ มันอิ่มแล้ว <laughs> หวานหวานพี่น้อง หวานไม่ใส่เปลือก หาน้ำกินแล้วพี่น้องมันเผ็ด เผ็ดหลายพี่น้อง ก็ ประมาณนี้นะพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องด้วยพี่น้องท่านใดมาแล้วก็ทิ้งจดหมายไว้นะคะที่จะตามไปนะคะพี่น้อง ท่านใดที่ว่าคอมเมนต์หายก็รอไปก่อนด้วยพี่น้องเด้อว่างๆก็จะตามไปนะพี่น้องเอาไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วพี่น้อง เพราะว่า พี่น้องก็ไม่เห็นเวลาคอมเมนต์แล้วมันก็หายค่ะ สุขภาพแข็งแรงรับรู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ผู้รักษาเทวดาคุ้มครองค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ